ตัวแทนกลุ่มรักภูเต่าจังหวัดมุกดาหารเดินทางมายื่นหนังสือต่อศาลปกครองจังหวัดขอนแก่นเพื่อขอให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร.และอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหารระงับคำขอประทานบัตรทำเหมืองหินทรายในพื้นที่ตำบลมุกและตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารโดยอ้างว่าการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นยังไม่ครอบคลุมคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วเรียกร้องให้ทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ฉบับใหม่เนื่องจากรายงานฉบับเดิมยังมีบางหมู่บ้านที่ตกสำรวจค่ะ นายปิยพงษ์แสนต่างใจตัวแทนกลุ่มรักภูเต่าเปิดเผยว่าเวทีรับฟังความคิดเห็นที่จัดขึ้นจัดเพียงแค่3หมู่บ้านแต่ว่าบ้านหนองหอยหมู่ที่6ที่อยู่ใกล้กับบริเวณคำขอประทานบัตรกลับไม่มีรายชื่อที่ต้องทำประชาพิจารณ์พร้อมกับตั้งข้อสังเกตที่ตั้งของโรงงานตามคำขอประทานบัตรส่วนใหญ่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลมุกกว่า70%ค่ะแต่ว่าบริษัทเอกชนกลับเลือกไปขอมติเห็นชอบจากสภาเทศบาลตำบลบางทรายใหญ่ซึ่งมีพื้นที่คาบเกี่ยวกันเพียงแค่30%ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็น
จุดประสงค์ของเรามายื่นฟ้องเพราะว่าการขอประทานบัตรยังขาดการประชาคมนะครับ ในชุมชนของบ้านหนองหอยหมู่ที่ 6 ซึ่งมันเป็น พื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างเมือง เราคิดว่าการประชาคมที่ผ่านมาหรือฟังความคิดเห็น ของคนในชุมชนมันไม่ครอบคลุมนะครับ แล้วก็อีกประเด็น พื้นที่ที่ขอประทานบัตรมันอยู่ระหว่างพื้นที่คาบเกี่ยว2ตำบล ตำบลบางไทรใหญ่และเทศบาลตำบลมุกนะครับ และทีนี้คำขอประทานบัตร ไม่มีมติของสภาเทศบาลตำบลมุก เราจึงมา ร้องศาล เพื่ออยากให้ท่าน ทำข้อชี้แจงไปว่าให้ทางบริษัท ได้ให้นำเสนอ ความคิดเห็นและก็ มติของเทศบาลตามที่เขาขอไปครับ
ที่มาที่ไปของการร้องต่อศาลครั้งนี้ค่ะมันเริ่มจากบริษัทเอกชนไปยื่นคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่อุตสาหกรรมชนิดหินทรายเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างมีเนื้อที่58ไร่8ตารางวาอายุสัมปทาน19ปีเป็นการทำเหมืองแบบขั้นบันไดโดยใช้วัตถุระเบิดในการทำเหมืองและจะระเบิดวันละ1ครั้งกำลังการผลิตปีละ 400,000 ตันคาดว่ามีปริมาณแร่หินทรายที่สามารถทำได้ประมาณ6ล้านตันแต่ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมามีความพยายามยื่นคำขอประทานบัตรมาแล้วหลายครั้งซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตประทานบัตรจากอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร.ค่ะ